อากาศข้างบนเป็นยังไงบ้าง ง่ายจังเลย
เลิกได้เลิกนะไอการที่เข้าไปหาชาวบ้านแล้วพูดว่าอย่าเข้ามานะมันน่าเกลียดรู้ไหมคริกซี่เธอจะทำแบบนี้กับทุกคนไม่ได้นะนี่คริกซี่ฮัลโหลเกโกฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ยเธอไม่อยากให้เข้าไปแต่ว่าเธอก็เข้ามาโอ้เอ้ยคริกซี่ความสวยมันเข้าตามันเธอจะติดตลกเธอบินไปบินมา
โอ้ไม่ไปไกลๆคริกซี่อย่าเข้ามา
แล้วเธอก็ชอบถามว่าข้างบนเป็นไงบ้างเธอเป็นคนส่งขึ้นไปแต่ถามได้เป็นไงบ้างเธอมากับคิวเลนไอ้นี่เธอมาทำไมนั่นเฮ้ยเดี๋ยวคิวเลน
อ๋อเธอชี้นิ้วใส่พื้นที่ทำฉันลอยทำฉันลอยทำฉันลอยขึ้นไปเธอบอกไม่ให้เหยียบดอกไม้เลยยกฉันลอยฉันลอยขึ้นไปเธอมักจะถามเสมออากาศข้างบนนั้นเป็นเช่นไรแต่เธอยกฉันบ่อยเกินไปตอนนี้ฉันกลายเป็นชิคเก้นไก่
เธอเผ็ดเหมือนกับส้มตำเดินเหยียบดอกไม้เธอไม่พอใจเวลาฉันเดินไปแก๊งไม่รู้เธอจะกัดฉันทำไมเธอทำแบบนี้ตลอดไม่รู้แครี่จะยืนยังไงพ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยด้วยช่วยไล่คริกซี่ออกไปไกลๆ
อากาศข้างบนเป็นยังไงบ้าง ไม่รู้จักจำเลยนะ